กิ่งก่ายักษ์ ฮะ ไดโนเสาร์แล้วว่านี่ นะ เห็นไหมจะออกสี จะเปลี่ยนแปลงสีเป็นสีกรมท่าสีน้ำเงินเข้ม ถ่ายทำระยะใกล้สุดเลยครับ แทบจะจับตัวได้เลยเนี่ยเขาก็ไม่กลัวคนกัน ไก่เขาก็ไม่กลัว เห็นไหม เห็นกิ้งก่าไหม ฮะคุณไก่ เห็นแล้วคุณกล้ากินเขาไหมล่ะ เขาน่ากลัวไหมล่ะ ฮะ อ้าว ถามไม่พูด เนี่ย ถามไม่ไก่ไม่อยากกินหรอกนะ กิ้งก่ามัน ดูน่ากลัว ใช่ไหมชาโด ถ้าหนูไล่ชาโดกัดไปแล้ว ฮะ กิ้งก่านี่ทำเป็นเฉยเลยเห็นไหม คุณทำเป็นเฉยเลยใช่ไหมคุณชาโด คุณเห็นกิ้งก่าแล้วคุณไม่กล้าทำใช่ไหมเพราะผมสั่งไว้นะ กิ้งก่าตัวงามๆเห็นไหมชาโดเอา อย่าไปฟีดใส่เขาเด้ เออเขาวิ่งหนีหมด เลยไม่ได้ดู เนี่ยครับกิ้งก่า สวยสีสวยมากนี่มันสีอะไรบ้างวะนี่ มีสีเหลืองแซม สีน้ำตาล สีน้ำเงินสีกรมท่านะครับออกม่วงนะครับเนี่ย ตรงคอก็น่าออกม่วง เขาทำเฉย ไก่ก็ไม่รู้จักเขาหรอก เขาเป็นตอไม้แล้ว ใครก็กินเขาไม่ได้เขาเป็นตอไม้กินไปทำไม ตอไม้ยังกินไม่ได้ไก่มันชอบกินเขียดกินแมลง ไอชาโดก็มองไม่เห็นพรางตัว ประโยชน์ของการพรางตัว เราก็ได้ดูใกล้ๆเมื่อเขาไม่อยากวิ่ง เอาละหากินเลยไม่อยากรบกวนละ